สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปวิดีโอ การซ่อมหม้อแปลงอินวาเตอร์ ยี่ห้อเชิดชัยนะครับ เป็นหม้อแปลงของ รถบัสรถทัวร์นะครับ ใช้ไฟ 24 โวลต์ DC แปลงออกเป็น 220 นะครับ <coughs> ที่เสียมาบ่อยๆก็คือจะเป็นบอร์ดไดตัวนี้นะครับ จะเป็นบอร์ดไดตัวนี้ หม้อแปลงตัวนี้ก็ชอบขาดเหมือนกันนะครับ ขาออกนะครับ ต้องดูดีๆ <coughs> เวลาวัด ถ้าเรา วัดปกติแล้วพันที่ออก จากได TAP 42 นี่นะครับ 2 ตัวนี้ถ้าออกไม่เท่ากัน ก็ต้องไล่ย้อนไปที่ขาหม้อแปลงนะครับ ซ้ายขวา ต้องวัด ค่อมซ้ายขวาจะต้องได้เท่ากันนะครับ ประมาณ 300-400 โอห์ม คือหม้อแปลงลูกนี้นะครับ หม้อแปลงได ที่จะส่งพันไปเลี้ยงภาคหอนี่นะครับ ภาคไฟนี่นะครับ ภาคตรงนี้ซ้ายขวานะครับ ถ้าสภาพปกติเราวัดไฟนะครับ ขาที่ออกจากขา E ตรงที่ AP 42 นี่นะครับ จะต้องได้ประมาณ 10 ขึ้นนะครับ ไม่ถึง 20 นะครับ ถึงจะถือว่าปกติ แล้วก็ถ้าไม่ได้เราก็ต้องมาปรับ VR ตัวนี้เอานะครับ จะต้องได้ประมาณ 18-19 ก็ว่ากันไปนะครับ ที่ออกจากไดซ้ายขวาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาเลี้ยง ทรานซิสเตอร์นี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ จานบินนะครับ ปกติเขาจะใช้เบอร์ นี้นะครับ มือก็ดำๆนะครับ เพราะว่า ลุยหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์มาหลายวันแล้วครับ ช่วงนี้ MJ เดี๋ยวนะครับ ดูไม่ชัด ตึ๊ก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  เราเอาโทรศัพท์ถ่ายมันก็จะไม่ค่อยชัดนะครับ MJ O MJ 15016G นะครับ ชนิด PNP อันนี้เราหาไม่ได้เราก็จะเอาเบอร์ MJ 2955 แทนนะครับ เลาะใหม่หมดเลย เพราะว่ามันช็อตหมดเลย แล้วก็เจอหม้อแปลงลูกนี้ขาดในด้วยนะครับ หม้อแปลงไดมันเนี่ยนะครับ แต่ชอบขาดชอบเสียอยู่เหมือนกัน ถ้ามีซื้อไว้ตุนไว้ก็สำรองไว้ก็จะดีเหมือนกันนะครับ <coughs> แล้วก็เวลาวัด ตัวนี้นะครับ เราจะวัดค่อมที่ BE ไม่ได้นะครับ ต้องวัดที่ BC BE อะไรด้วยนะครับ ถึงจะรู้บางทีเรา ประเมินราคาประเมินการซ่อมถูกไปก็จะเข้าเนื้อนะครับ มันจะเป็นหม้อแปลงอย่างนี้นะครับ หม้อแปลงอย่างนี้นะครับ หม้อแปลง อินเวอร์เตอร์ที่ใช้กับรถบัสรถทัวร์นะครับ ที่ใช้หม้อแปลง 24 โวลต์นะครับ ใช้แบต 24 โวลต์ออกเป็น 220 ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ ซ่อมเยอะอยู่เหมือนกัน น่าจะ 5 เครื่อง 10 เครื่องอยู่ครับ ช่วง นี้ก็พักงานซ่อมทีวี แอมไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ทำทีวีแล้วก็ ตู้เย็นเครื่องซักผ้าให้นะครับ วันนี้ เรามาบอกเทคนิคไว้ก่อนว่า สาเหตุที่ ภาคขยายนี่เสียก็เกิดจากไดขาขาด ก็ มีนะครับ เกิดจากหม้อแปลงฮอไดขาด ก็เปลี่ยนไดแล้วก็เปลี่ยนหม้อแปลง แล้วก็เปลี่ยน ทรานซิสเตอร์นะครับ จานบิน MJ 295 แทน MJ 15016 นะครับ ชนิด PNP ก็เอาเบอร์ 2955 แทนได้เลย <coughs> ยี่ห้อเชิดชัยนะครับ ย้ำอีกทีว่าขาที่ออกจากขา E ตรง TIP 42 นี่จะต้องได้ 18 19 20 โวลต์นะครับ ถึงจะออกไปขับ ทั้งสองฝั่งนี้ได้นะครับ ถึงจะถือว่าปกติ โอเคนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ต้องปรับไฟให้ได้ 220 ก่อนที่จะ <coughs> ประกอบเครื่องนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วครับ